สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้านคุณดำครับ
พาไปขายของอีกแล้วค่ะมือนี่เนี่ยอยู่เนี่ยกินเอาเต็มรถเลยค่ะมีอย่างแน่พี่น้องมาเบิ้งอันนี้ตักไปน้ำแน่เนาะค่ะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมนะคะใส่ฟักทองเนาะค่ะนัวๆหอมๆเนี่ยพี่น้องนี่แซ่บๆค่ะ แล้วก็มีลาบปลาตองลาบปลาสูตรเนี่ยพี่น้องลาบปลาตองลาบปลาสูตรเนี่ยค่ะมีแปดถุงแล้วก็หนึ่งปลาสุดผักเนาะค่ะพี่น้อง สุดละสี่สิบบาทค่ะพี่น้องไปค่ะพี่ไอ้ขายของน้ำกันมีปลาแดกตำอีกเด้อค่ะแล้วค่อยสูไปฮอดบ่เนี่ย ไปพี่น้องไปขายของน้ำกันค่ะมื้อนี้ ให้อยู่เนี้ยกินขายไปเรื่อยๆค่ะ ขายมันมวนๆขายไม่ต้องคิดหยังค่ะ ซื้อของพี่น้องเพิ่นกับมวนนะมาเพิ่นก็ซอยซื้อเอาคือเก่าเนาะ แนวกินจ้า สี่สิบบาทแซ่บๆอันนี้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมแล้วก็ใส่ฟักทอง
เออแกงหน่อไม้
ลาบปลาตองกับปลาสูตรนะ เนื้อปลาตองกับเนื้อปลาสูตร
ไม่ไม่ไม่กินปลา มีปลาแล้วมีกินกิน
เอานี้แกงหนึ่งถุงนะคะจะเห็ดอย่างกัวป่าป่ะ
ฟักสิเฮ็ดอั่ว
อืม ฟักทำอั่วใช่ไหมคะ
ชาโค
จ้า
อันนี้เห็ดขมนะคะ
เออ
สวยๆค่ะ
เอาแกงนี่แหละ
แกงนะคะหนึ่งถุงเอาชุดผักด้วยไหมคะ
คือผักอะไร
นี่
เออ
อุ๊ย
มาดูสิ
หนูมาซื้อเนื้อกิน
เยอะแยะเลย อ๋อ แต่ปลาแดกนัวๆ
ตำปลาแตกเริ่มต้นที่สามบาท <laughs> ตำปลาแดกนัว
เออไม่เห็นประตูจากเช้าบาทด้วยแล้วจำ
ๆยังไม่ได้เปิดกุอยู่
เออ
นะคุณอืม
เออ
หนึ่งถุง
อันถุง
เอาถุงเข้ามาแล้วไปบ่อมเขาลืมซื้อถุงเออเออ
อันอันตำปลาแดกนัวๆไปเราจำสิ
ถุงหาแปดมีอยู่ประเด็น
หนึ่งแปดเลย
หาแล้วอยากสีกเป็นโตประเสริม
เป็นตัว
แมนเป็นโตตำหอมหอม
จังหน่อยเขาจะกินเนื้อจุ่มแกงปลากับยังอยู่ไม่เศร้า
คอยรู้แล้วว่าคอยลืมอะไร
เรื่องอย่าง
ลืมจองตักปลาแดกแต่ว่าจองตักแกงหน่อไม้ก็แซ่บเหมือนกัน
ลาบอะไร
อืมลาบปลาเนื้อปลาสูตรกับเนื้อปลาตองหนู
กับข้าวครับ
ปลาปลาตองกับปลาสูตรด้วยกันผสมกัน
แซ่บๆอืม ได้ซ้ำนั่นล่ะฟักจนเมื่อย
กูก็ฟักอันปลาขาวสิเฮ็ดอัว
อืม
ถุงละเท่าไหร่คะ
สามสิบบาทจ้า
อืมปลาด้วย
ครับผ ม
หนึ่งปลาสี่สิบบาทมีเจลมีลวกผัก
ซาโค
ปลาเขาก็กินน้ำกูนะแกงน้ำใหม่
เจลบักเลนด้วยหนู
แกงน้ำใหม่อีหยัง
อันนี้แกงน้ำไหม้
เจ้าเล่นเส้นหนังท้องอยู่บ่
บัวบริใส่มือเนี่ยแกบักเลนเสียบ
ใส่แต่บักเล่น โอเค
คำเสีย
เขาหมายแค่หนังเหรอ
นี่กะเพราหมูกรอบครับ
ใส่หนังเธอจะไปกินบ่ บ่
คอยนี่ดิ
กะเพราหมูกรอบนี่วะ
คอยนี่นะ
<laughs> โอ้ป่ายังอยู่
เอาปลาตอง
ระวังรถ
พี่เล็ก
ปลาตอง
ระวังรถ
รถรถพี่เล็ก
ไม่เอาเอาปลาขาวเออ
ป่ารวมนะคะ
นี่ปลานิลใช่ไหม
เอาปรากฏไหมคะ
เอา
ไปไปเลย
ไข่
มาซื้อเนื้อกินยาย
ตำปลาแดกอันเครื่องมาขอยจะเอาไว้ให้
ตำปลาแดก
แกงเห็ด
ตุสันสี
เอาให้แม่ไก่หลายๆซื้อๆนี่
ขมใส่หน่อไม้ครับ
ไอ้ไว้ให้ตุสันสีข่อ่ยข้านตำให้เรา
แซ บ
เดี๋ยวปลามาเออ
อืม
ว่าหมาย
นึ่งปลาเหมือนกัน
เก้าบาท
นึ่งปลาเหมือนกันนะคะ
หนึ่งปลาลาบปลา
แล้วก็มีผักก็มีดอกแครฟักทุน
สีเห็ดขมมันไหนยายสอนมาซื้อ
วันละ
เห็ดขมจ้า
อย่าไปเก็บยากถุงเท่าไหร่เก้าบาทบ่
อืม
ฮะ
ข้างใส่ถุงหึมๆแล้วแซ่บ
เพิ่นแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขม
จ้าเก่งแล้วไม่ใช่เห็ดขมใช่ฟักทอง
เออแซ่บอือ ครับครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่าเร็วๆจะบอกให้มาจ่ายคนคนคิดเงิน
เพราะว่าอัน เฮ็ดเนื้อจุ่มอยู่
เอาอะไรเอาแกงได้ไหมคะ
เอาแกงนี่เหรอ
แกงถุงหนึ่ง
เป็นเท่าไหร่คะ
สี่สิบสามสิบสามสิบเป็นหนึ่งร้อยบาทค่ะ
จ่ายตังก่อน
อ่ะใส่นี่หนู
เอามา
หนูใส่ถุงไหมอ่ะไปด้วยกันนี่
ใส่ถุง
จ่ายตังก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่น้ำปะแกงเห็ดขมใส่น้ำไหม้น้ำไหม้ยุกก่อนแกงเป็นนอกกับแซ่บเด้
จะบอกดูไปนะ
ตำปลาแดกยี่สิบ <laughs> ตำปลาแดกยี่สิบ
เท่าไหร่คะ
สามสิบค่ะอันนั้นปลานึ่งจิ้มแจ่วนะจ๊ะ
กินแต่ปลา
กินแต่ปลา
วันนี้ก็ยังจิ้มกระดูกยังไม่หมดเลย
ปลาดุกเหรอ
วันนี้ฉันจะกินข้าวผัดแหนมกับ
บนนี้ บอไม่ไงลาบเอาเต้าเนื้อมาฝัก
ลาบซุป
ลาบสม
จะบอกยาว
ลาบสม
ส่งเพิ่น
ยังก็เดียม
เห็ดขมต้ม
ฮะ
อันนี้ปลานึ่งจิ้มแจ่วถุงนึงเหลือถุงนึง
เอาถุงนึงบอกเพื่ออย่างมา
เออถุงนึง
อย่าไปมันตั้งแล้วจะมาสิวลูกไปซื้อ
เออ
หนูแนทเอาอะไรบ้างนะลูกปลาแดกตำเอาไหมจ้ายี่สิบบาท
เอานึ่งปลา บอบ่เอา
หูเสบเด้อ
กระซัง
ขยายเธอสี่พวกพวก
อย่างวะ
<laughs> อันนี้ชุดหนึ่งอันนี้ ลาบปลาไหมลาบปลาหนึ่ง
เอาอีหยังเนี่ย
แกงหนึ่ง
เอาแม่ค่ะจะจะจะเหยียดด้วยน่ะ
เอาทุกอย่าง ซื้อกับข้าวจ้าผู้บ่าว
ฮัลโหล
เนี่ยแน่
เออ
มีลาบปลาปลาหนึ่งไส้สุดผาแก้วบักเลน
อีหยังให้ยังน่ะ
แล้วกาอัน
แกง
เอาให้สุยางเนาะ
ยังอีก แกงเห็ดขมป่ะบ้างหรือ
อยู่อยู่ผม
เอาอันนึงจังวะ
เห็ดขมหนึ่งถุง
ถุงหนึ่ง
แยกถุงแยกถุง
แยกถุงนะสิ
เอาไปฝากเพิ่น
กิ่งลงหันซะละ
แตกปุ๊
เขียนเลยนะเท่าไหร่ห้าสิบบาท
ร้อยหนึ่ง
เป็นสอง
เป็นเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบบาท
สองร้อยบาทพอดีหนู ครบเซ็ต
ห้าสิบบาท
อันนี้สามสิบสามสิบเป็นหกบวกสิบเป็นร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งพอดีเป็นสองร้อยบาท
เฮ็ดคมอยู่บ่เฮ็ดคมน่ะ
เห็ดขมหมดแล้วจ้ามีแต่เกง
ไม่ได้แกงครับ
เยี่ยงนี่บ่
แม่นครับแกง
จ้าแกงหน่อไม้แต่เห็ดขม
เอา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 เจียง
เอาแกงหนึ่งถุง หนึ่งปลาสุดสี่สิบบาทนี่เจลมีผักลวก อันนี้ตำปลาแดกสาวบาท ถุงยังมายุบอีก ลาบเปล่าปะหนู
แกงกับลาบโอนใจได้บ่
ลาบ
โอนได้บ่
เป็นหกสิบบาท
โอนได้บ่
ได้จ้า
เป็นไหม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเขาไปเรียนน้องไม่เรียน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 แบบนั้นเรียนแบบ
แกงหน่อไม้นะจ๊ะ
ไม่ได้แบบปลาแค่
เออแบบเก้าหลามึนสิบบาทกับถุงทอกำปั้นหน่อยนึง เบิ้งอันนี้สามบาทพุ่นน่ะบ้าเอาบ่พุ่น
ว่า
ถุงบักใหญ่
ก็ตักไม่เอาแต่เห็น
เอาไปถุงนึงก็จะเนี่ย
ป้าบ่ อืม
มันบ่เกี่ยวอันนี้เรากินบ่ค่อย แย่บักเล่นแล้วก็
แล้วเน้นหยังก็หนู
อันหน่อไม้
เน้นน้ำไม้น้ำใหม่มันดีมันฟูงลงยังเฮิงเฮิงหลดดอก
เอามากันเฮ็ดกันเลย
ก็ยังเพลงเห็ดพอดีแต่ว่าลูกค้า ในน้ำใหม่เราหลายๆก็นะอ่ะตาขึ้นมาคือมีตะตอน
ว่าบ่เห็นดอกหน่อไม้บัดนี้
น้ำใหม่มันฟูดีอยู่ กับข้าวนะจ้ากับข้าวแซ่บแซ่บ
อันมาตักอยู่ของของเนี่ยน่ะเป็นตะกอนวะ
ว้ายเสียเสีย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่อนเสียแล้วอ่อนเสียแล้วรุดมือ
เอ๊ะทีมซ้ำมัน
เหี่ยปะโอ้ยเหี่ยนิดนึงนะเนี่ย
เอ๊ะถิ่มแล้ว
ใส่อีกก่อน
แล้ว
แกเห็ดมัน
จ้าเสร็จแล้วค่ะ
ไปหาแล้วบอกอันอัน
ของเธอเอาเห็ดเยอะหรือหน่อไม้เยอะ
มันน่ะ เอา
ซ้ำๆกัน
เอาหน่อไม้เยอะ
เออโอเค อ๋อขอบคุณค่ะ สิบบาทนะจ๊ะ
ใจให้มาบอกใจให้หลาน
แก่แล้วก็จ่ายให้ลูกให้หลานไปอย่างนั้นเลย ดีดี หนึ่งปลาสุดผัก
เงินเนี่ย อุ้ย เห็นอะไรบ้าง
ตำปลาแดกกันนั่นจ้าอันนี้แกงเห็ดขมใส่หน่อไม้หน่อไม้อยู่กอ
อันเอาเอาลาบปลากับหนึ่งปลา
นี่ค่ะรัวรัว ลาบปลาเหลือถุงหนึ่งพอดีนะคะ
เอาลาปลากับนึ่งปลา
นึ่งปลา นึ่งปลาจิ้มแจ่ว
มากินเนี่ย
จ้า
เพราะกับข้าวมัน
จักบาทล่ะ
คุณพี่เอาเท่าไหร่คะ
เอาสามสิบบาท
สามสิบบาทนะ เป็นเจ็ดสิบค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวทอนให้นะคะ
จ้า
<laughs> ตำปลาร้าสามสิบ
โอเค
บ้าสุดพักหนึ่งไปกินน้ำแบบพี่ ซอยก้นขออีหลีซะล่ะ
โอ้ยไม่ใช่เอาออก
มายืนอยู่ทางนี่ดีดี ปลาร้าหอมหอมคันมักเผ็ด
เนื้อคือยาก
มักเผ็ดมักบ่เผ็ดเฮาก็ค่อยตำซะอีกเฮาเฮ็ดบ่เผ็ดหลาย
นะบ่กินเผ็ดไง
จ้าจั่งว่า อืมหอมนี่ นี่กินยามใดก็หอมยามนั้น
ครับ
อันหนึ่งชุดเต็มแจ่วแล้วก็มีน้ำมะเขือเทศ อันนี้ชุดละ เอาชุดหนึ่งนะคะ
เอาแกงสอง
แบงค์ทำได้ไหม
ได้ค่ะ หนูเลขเพิ่น มันเป็นเท่าไหร่หนึ่งร้อยบาทพอดีค่ะ
ขอบคุณครับ
มียี่สิบ ปากเลขนี่
อ่าเธอ
นะคะ
ลูกค้าแรกอันนี้เงิน
เดี๋ยวทอนเพิ่นกันค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หกสิบบาท แกงหน่อไม้อันได้เห็ดขม แกงหน่อไม้อะ ได้
เอ้ยคันสิอยากสิอยากแกงน้องไม้ว่าสั่นเงินบ่อยากสั่นหนึ่งปลาปลาเต็มตู้อยู่
เฮ้ยตำปลาแดกแซ่บแซ่บสาวบาทมื้อนี่ขายถุงละสาว
ขัดแยกกันยัง
เออปลาแดกแล้วซื้อรอบนั่นน่ะน่าแซ่บปะ
เออ แซ่บ
น่าหอมหนัว
นัว
คุณ
ว่ามันบอกออกจากของมาซื้อบ่
แซ่บแซ่บปลาแดกแล้ว
หอมหนัว
บ่ของข่อย
หอมหอม
ของข่อยมีคนให้ประจำปลาแดกนะ
ใส่หอมไปอีก
เห็นมั้
อันนี้แกง
อยากได้แกงหน่อไม้
อ่ะคุณพี่คนซิตุ้ยตุ้ยซิ
เออเอาอยู่
คอยกระจำ
อยากกินแกงหน่อไม้แต่ว่าปลาแดกข่อยเต็มกระปุกอยู่
ซอยนี้ได้เป็นนะคะตักไม่ไหม้ให้รถเนาะ ค่อยได้หลาย คือเอาสุดท้ายฉันมาบัง
แม่นลูกค้า
ลูกค้ามาค่ะ บางคนมันก็มักน้ำไม่หลายๆบางคนก็มักเห็ดหลายๆกับว่าไห่คือเก้าหล่ะเห็ดมันหน่อยค่ะ
แต่ถ้าสิตักก็รอดกินเก่าล่ะให้ให้ให้เขาได้ขึ้นอยู่กับผู้ตักบ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อเพราะว่าเขากำกับบ่ได้เนาะ
เบ้าหนัวหัวม้วนแน่ไหลอีกแล้วจองเนี่ย บังเลยคุณพี่กี่ถุงคะ
แกงหน่อไม้ถุงเดียวค่ะ
ถุงหนึ่งนะคะ
ถุงละเท่าไหร่
สามสิบค่ะเต็มปุลู
เจ๊ ว่าอยากกันเขาว่าแกงหน่อไม้อยากอยู่แต่บ้าน ไอ้นั่นก็อยาก
อ๋อเป็นสั้นหนึ่งป่าบ่เมื่อน
ปลาตะนุ่มน่ะเต็มตู้อยู่น่ะ
ผักลวกนัวหนัวแซ่บแซ่บ ไม่รู้ว่าใส่หยัง คือมันหัวเนี่ย
ผงชูรสต่อ นางว่าแท้ปูลงไปให้หัวอกอกก่อน
อืมดกก็เก้าอีกคุณแหละนี่
ผมย้ายอ้อยว่าจนบางหมดแล้วเนี่ย
กินหยังคือมะบางเพราะละผาผมหนา
เอากระเทาไปเรื่อยๆแล้วผงชูรสดูๆกับบางลงบางลง
เออเออ ผู้ใดสังกาว่าเถ่าแท้
ห้าสิบยังอ้อๆอยู่วะ
อ่ากินยังอ่อๆอยู่เด้ จำเก่า
ซ้ำเก่ามันน้อยลงบ่ไปมาสิหลังลงสิย้าย
เราซ้ำเก่า
แม่นบ่
เราขนหมาดเก่าสูงเก่า
โอ้ข่อยบ่เปลี่ยน
ว่ามีผมยาวว่ามีผมสั้น ก็เลยคือเก่าดิ
เดี๋ยวผมมีผมยาวอยู่สุด
ขอบคุณค่ะ
ๆผมเปลี่ยนเตอร์แล้วจนค่ำจนมืด
รถคันนี้ก็เลยมาเปลี่ยนแต่อยู่นี่กัน
คิ้วยาวหลายอ่ะ
ใครแน่รอบนี่ อันนี้สี่สิบอันนี้สามสิบจ้ะเจ็ดสิบบาท
เจียวเรา
จ้าครบแล้ว
อยากสดแต่ว่าคิดว่าบ่มันจะมันมาแต่
เจ็ดสิบจ้า
ถามเราไปพูดเลยนะ เออบางว่าสูบปลานะบักสนเขาอ่ะ เขาแกง
มื่อนั้นนางน้องโทรมาอยู่
ตอง บาง
อืม
ปลา
ปลาหลายหลายสั้น
เมื่อนั่นนะ
ปลาขาว
หลายอีหลีมือใดมือใดมือพุ่น
จาก เธอเอาปลาไปเพบอสันโอ้มันถือมือยากกันนี่ถุงนะคะ
เกือบตายแล้วส่วนประแดกนี่ล่ะนอนบ่ได้
นอนไม่ได้เลยใช่ไหมไอเนี่ยมันเรื้อรังมากเลยนะคะ มันไม่หายง่าย
ทรมาน เหี่ยวเหี่ยเหี่ยวโหยพุ่นนะ
อืม
ขอบคุณครับ
ขอเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะสามสิบบาทค่ะ
ถุงเท่าไรล่ะ
เอาถูก
สามสิบบาทจ้า
เอาถุงหนึงเพราะว่านั่นนางว่าแม่เราขายแต่เงินร้านน้ำไปซื้ออยู่บ้านค่ะ
<laughs> เดี๋ยวร้านเป็นเหมาหอดน้ำบุญนะ
เพราะว่านั่นร้านไปซื้อแบบนี้อันทุกอย่างนะมันเขามาขายอยู่ข้างบน
เต็งไปน้ำค่าร้านเขาน่ะมันเป็นร้านรถเข็นเนาะมันเป็นร้านประจำ
ไม่แล้ว
แกงทำไม
มาซื้อกับข้าวซอยเนจ้า มีหนึ่งปลาสุดผักจิ้มเซลแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขม
โอ้ย เนี่ย
<laughs> ตำปลาแดกสาวบาท
มีเงินซื้อบ่เนาะ
เอ
แกงหน่อไม้เท่าไหร่ถุงเท่าไหร่
อ เบ้าคือได้เนาะสามสิบบาท
สามสิบบาทครับ
ไปซื้อของเพิ่นเบิดเดียว
จ้า
<laughs>
โอ้ยพอบ่เนาะ อ่าอ่า
ซื้อกับข้าวพี่แอน
สามสิบ อ่ะขาดบาทหนึ่ง
อ๋อบ่เป็นหยังจ้า
โอ้พออยู่พออยู่
ขาดหลายก็หันก็ได้เด้อ
แม่นบ่ล่ะ
<laughs> ฝากให้อิ่มหลดเนี่ย
สามสิบ
ขอบคุณนะคะตอนสิบบาท
มีสิบห้าบาท
เงินไทยสิ
ไปไปซื้อกับเขาวเพิ่นเบิดนี่แหละ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวโทรบอกลูกว่าเอากันที่อยากกินแกงไม่ใช่
ตักไปน้ำพี่น้องค่ะ หัวตะเป็นเว้นหนึ่งดอกย้ำนี่มันมืดเหลวเนาะ คุณน่ะนอใหม่นอนอนี่น้อยค่ะปอกเอา
มันจะไปกินอยู่นะโคกคนนี้นี่
อันที่ว่าหมองสูบปานบ่จ้า
บ่
บ่บ่ได้หมองนาเราพุ่นดิ
มองกัน
โอ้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 โคกน้องน้าปุ่นน่ะ
แม่น
อิ่มบ่เอาอีกบ่อืมมันสิมัดบ่ได้เนาะ
<laughs> จะมาสวดถุงเลย
ไปตัวมาซื้อกับข้าว หนึ่งปลาเจ้วลวกผักแก้วบักเล่นแกงหน่อไม้
ไม่ได้กินอาหารญี่ปุ่นเลย เติมไปแล้วก็แซ่บ
แซ่บบ่ เจ้ายังไงเจ้าตุ๋ยยังไง <laughs> เจ้ามกหรือเจ้ากินสด
เอาสิบห้าบาท
จ้า ตักให้
<laughs> มีเงินเท่านี้เบิดพอดี
เออนั่นมื้อนี้เพิ่นมาถามหาเพิ่นนานสาวเฉิมมาทางนี้บ่ถือกันเป็นหยัง มาซื้อแกงแกงแกงมาใหม่เรานางสั่น
<laughs>
ในในเมืองนะเพิ่นก็บ่มาทางหนองคายแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
เฮ็ดหัวตะแล้วผมยุ่นแต่ละมือ
สาวเสริม มันมีเครื่องที่เราเขาก็สีกินเลยแล้วแซ่บ
เออประเดี๋ยวมันเป็นละกินได้เลย
จับมันนะ
แซ่บนะครับปลาแดกแซ่บบ่ครับปลาแดกแซ่บครับ
ตอนนี้ก็เรียกแล้วมัน
แล้วเขาขายเป็นโลๆเลยแต่เดี๋ยวธรรมดาก็ไม่เครื่อง
ประเดี๋ยวธรรมดาแต่ว่าไม่ได้โจออกมาจากไห
พอแล้วมันหลายแล้วน้อง
ให้แม่คัด ให้แม่คัดให้มันกินได้หมดรสนะ
ลูกป้าจะบอกว่าพอแล้ว
ให้ละลายเด้อครับ
เขาก็ได้ออกไปอย่างนี้แหละ
<laughs> หลาย
โอ้ยงาน
เจ้าสิอยากได้จากร้อยบาทตักไปให้มื้อน่ะเอาบ้าง
เดี๋ยว
มื้อโจกให้มาอันนั้นล่ะ
เอามาอีกวันนึงนะ
จ้า
โอ้ย
ลองกินพี่น้อง
ให้หมดเลยสี่สิบห้าบาท
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
น้องกับสุดผัก ซื้อกับข้าวจ้า มีแกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมตำปลาแดกหนึ่งปลา มีอย่างอีกบุนี่ <laughs> เด้ครบแล้วตัวกินเหมือนไปนาตอนพี่น้องหัวตะมาเพิ่นก็หาแตะหาแนวกินค่ะ ให้บ้านสาวเฉิมเพิ่นบ่ได้กินข้าวตะเว้นกับมีเด้พี่น้องตักปลาแดกอีกสองถุงหนึ่งปลาสองสุด
มากันมาขายคำนี้
อ่า
แม่ค้า
ที่จริงก็เฮ็ดบ่ทัน
แม่ค้าตลาดแรงป่ะ
<laughs> สาวเฉิมบ่ได้ซีเรียสเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าขายไปเรื่อยๆ ขายบ่หมดก็หมดคือเก่าทุกมื้อ อืมปลาแดกก็เลย ครบแล้วนะคะสองชุดแล้วก็นึ่งปลาสองชุด จะเป็นส่งลูกค้าเราจะเป็นส่งเห็ดขมกันบริสิทาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สักนี่แหละเนาะค่ะจะพาพี่น้องลอกขึ้นไปบ้านเล่าไปเนี่ยค่ะนั่นใดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในอยเด้อค่ะ รับชม อี พี สองเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สเสริมหักพี่น้องนะคะ